VAMAX ตัวนี้นะครับเป็นปุ๋ยธาตุอาหารรวมมีเจ็ดตัวในขวดเดียว มีธาตุอาหารอะไรมั่งเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตัวแรกนะครับแมกนีเซียมเนี่ยช่วยเร่งความเขียวแก้พวกใบเหลืองใบด่าง ส่วนสังกะสีเนี่ยเร่งดอกเร่งยอดแก้การใบแก้วใบลายเหล็กแมงกานีสคอปเปอร์ช่วยเร่งการสังเคราะห์แสงนะครับช่วยสร้างคลอโรฟิลล์ซัลเฟอร์เนี่ยช่วยเร่งหวานเร่งสีเร่งกลิ่นโบรอนช่วยเพิ่มน้ำหนักเร่งดอกส่วนแคลเซียมเนี่ยอันนี้สำคัญเลยครับเพิ่มความแข็งแรงเร่งดอกเร่งผล ตัวนี้เนี่ยเป็นแคลเซียมโบรอนเข้มข้นนะครับซึ่งมีแคลเซียมสูงถึง หกเปอร์เซ็นต์ นะครับโบรอนให้มาอีก ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ แคลเซียมตัวนี้ถือว่าเข้มข้นสูงมากนะครับตัวนี้ช่วยบำรุงผลดอกแล้วก็ช่วยเรื่องการผสมเกสรนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยใช้ได้กับพืชทุกชนิดทั้งพืชผักข้าวพืชไร่ใช้ได้หมดนะครับในไม้ผลก็จำเป็นเช่นกัน วันนี้นะครับเราเป็นโรงงานมาพร้อมโปรแรงๆราคาโรงงานนะครับซื้อหนึ่งลิตรนะครับแถมทันทีอีกหนึ่งลิตรนะครับในราคาแค่สองร้อยเก้าสิบบาทไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะครับส่งฟรีอีกต่างหากซื้อแคลเซียมโบรอนหนึ่งลิตรก็แถมแคลเซียมโบรอนอีกหนึ่งลิตรนะครับและที่สำคัญ คละกันได้นะครับทั้งหมดนี้เนี่ยในราคาสองร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ ราคานี้หาที่ไหนแทบไม่ได้แล้วนะครับตกขวดละแค่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทส่งฟรีท่านก็คิดดูแค่ค่าส่งเท่าไหร่แล้วเราออกให้นะครับ และปุ๋ยทั้งหมดนี้นะครับได้รับทะเบียนอย่างถูกต้องจากกรมวิชาการเกษตรนะครับ ท่านมั่นใจได้เลยว่าธาตุอาหารที่ใส่มาเนี่ยครับตรงตามฉลากแน่นอน